บริษัท มิตซูบิชิมอเตอร์ส ประเทศไทยจำกัด ประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ All New Mitsubishi Triton Athlete รุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อ มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ Hyper Power เอ็กซ์ ทู ซึ่งมีระบบเทอร์โบ สอง stage พละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบพวงมาลัย Power แบบไฟฟ้า ติดตั้งเทคโนโลยี Mitsubishi Connect ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน My Mitsubishi Connect เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการสั่งการตัวรถแบบไร้สายได้จากระยะไกล พร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐาน Diamond Sense โดยราคาจำหน่าย All New Mitsubishi Triton Athlete รุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท พร้อมเปิดให้จองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และเตรียมส่งมอบรถล็อตแรกในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้